คลิปเมื่อกี้เราพูดกันไปถึง people skills หรือ interpersonal skills หรือภาษาไทยเรียกว่าความสามารถในการมีปฏิสัมพันธ์กับทีมงานเนี่ยนะคะ จะบอกว่าไอ้ความสามารถอันเนี้ยมันเห็นได้ยากมากเลยถ้าเราไปสัมภาษณ์งาน แล้วแค่นั่งตรงข้ามผู้ที่สัมภาษณ์เราโดยที่มีโต๊ะกั้นระหว่างเรากับเขา ต้องพูดอย่างนี้ค่ะ ว่ามนุษย์เนี่ยค่ะมีความจำอยู่ในทุกส่วนของร่างกาย ทั้งสมองทั้งตา ทั้งสัมผัส ยกตัวอย่างเวลาเราไปยกน้ำหนักนะคะ เราจะจำได้เลยว่าอันนี้ต้องยกกี่ครั้ง เมื่อเขาเรียกเราเข้าไปใน rhythm แล้วเราจะทำซ้ำๆๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาคิดนะคะ มือกับร่างกายรวมกันนะคะ มันมีความจำของสิ่งที่เรารับมือไป ดังนั้นไอ้ interpersonal skills หรือ people skills สี่ ข้อที่ลิสาพูดไปในคลิปที่แล้วเนี่ยค่ะ มันอยู่ในร่างกายเราหมดเลย นั่นก็คือเหตุผลที่เมื่อเราไปสัมภาษณ์งานแล้วเราไปนั่งตรงข้ามเขา และเขาไม่ได้ให้เราทำอะไร ไม่ได้ทดลองทำอะไรเลย เขาจะไม่เห็นมันค่ะ แล้วเคยคิดไหมคะว่านี่ส่งผลอะไร สิ่งที่เกิดก็คือเราก็เลยไม่ได้งานไงคะ เพราะเขาไม่เห็นว่าตกลงเรามีความสามารถอะไรบ้าง เพราะเรานั่งอยู่ตรงนั้น เขาก็ถามเราตามเรซูเม่ที่เราส่งไป ดังนั้นสิ่งที่จะวัดว่าเรามีความสามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนไหม มันต้องมีแบบทดสอบค่ะ ต้องให้เราได้ลุกขึ้นยืนได้ลองมีปฏิสัมพันธ์กับคน โดยที่มีคำถามแบบต่างๆ ให้เราได้ทดลองตอบค่ะ ลองเข้าไปตรวจดูสิคะ ในแอปของ Alisa เอ ไอ People Reader App ว่าคุณมีความสามารถจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนแค่ไหน สามารถดาวน์โหลดคลิปมาเก็บได้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เอาไปให้คนเขาดูว่าที่ฉันนั่งตรงข้ามคุณฉันมีอยู่แค่นี้แต่ตัวจริงฉันเป็นอย่างนี้นะ ลองดูค่ะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถที่เข้าไปตามเว็บไซต์เมื่อกี้นี้ หรือขอรายละเอียดได้ทาง Image Matters Asia Facebook Page แล้วก็ถ้ายังไม่รู้มันคืออะไรสามารถดูคลิปต่างๆ ใน TikTok Instagram แล้วก็ YouTube ชื่อเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ